เด็กๆทำอะไร จ้าเอ๋ ไอชา ใบเตยใบมอน แม่ดำ ทำอะไรกันลูก ทำอะไรกันลูกทำอะไรกันนอนอ่ะ ฮะนอนสบายกินอิ่มแล้วนอนสบายเลย โอ้ย มีความสุขมากเลย นอนสบายนะคะ กินอิ่มแล้ว เนี่ยเขาชอบอยู่ดิน มี FC อยากให้เป็นปูนทั้งหมดมันเป็นปูนไม่ได้นะคะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนแบบเอาง่ายๆว่าเป็น heat stroke ได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีดินน้องจะแย่แย่เลยจริงๆนะคะถ้า ได้มาสัมผัสของจริงที่นี่นะคะจะรู้เลยว่าที่นี่ร้อนจริงๆร้อนมากๆต้องมีดินนะคะเขาจะดูมอมแมมหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะแม่กะว่าจะให้พี่เคนอ่ะอาบน้ำให้อาทิตย์ละครั้งนะคะเด็กๆเนี่ยให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่เคนเสร็จงานทุกอย่างก่อนนะคะนี่ก็พี่เคนก็เพิ่งย้ายกรงเข้ามานะคะย้ายกรงกับแอร์เข้ามานะคะเดี๋ยวแม่จะพาเขาไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เคนย้ายกรงเข้ามาให้แล้วนะคะ ย้ายกรงกับแอร์เข้ามาให้ละ คุณหมอท่านและภรรยาท่านนะคะได้ให้แอร์ตัวใหญ่ตัวนี้มาไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะคะอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะมาไว้ตรงนี้นะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่เมตตาแม่เกียงและลูกๆนะคะแม่เกียงกราบขอบคุณ มากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะคะก็คือจะได้ พัดสองห้องนี้เลยนะคะ ห้องสองห้องนี้เลยนะคะเนี่ย ค่ะ คือมันยังไม่เรียบร้อยดีนะคะเลยเอาแมวมายังไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่เคนลาดปูนตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยปูนเหลืออยู่กระสอบหนึ่งพอดีนะคะ เดี๋ยวให้พี่เคนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะให้พี่เคนลาดตรงนี้ให้เสร็จนะคะลาดแบบลาดไม่ใช่ลาดสุดนะคะลาดแค่แบบเป็นยาวๆไป อีกลงไปอีกหน่อยนึงนะคะก็ให้หมดปูนถุงนี้แหละนะคะประมาณนั้น ยามค่ำคืน ลูกๆก็เรียก เนี่ยค่ะ นอนดินนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนจริงๆร้อนมากๆเวลาหน้าร้อนเวลาหนาวก็หนาวสุดๆนะคะ แต่ถ้าหนาวก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามีบ้านให้เขานอนอยู่นะคะบ้านนั้นให้เขานอนอยู่นะคะ ก็แต่บางทีหนาวๆนี่เขาอยู่ดินก็อาจจะอุ่นนะคะอาจจะอุ่น เนี่ยค่ะ ก็ตรงนี้แม่คงไม่ลาดปูนนะคะก็ไว้ให้เขานอนเล่นกันนี่แหละ ก็เดี๋ยวเอาแค่เอาอิฐบล็อกวางไว้เดินเอาก็ได้นะคะ เนี่ย ถ้าเขาไม่นอนในบ้านเขาก็มานอนตรงนี้นะคะ ตรงที่แม่ขุดเมื่อวานเนี่ยมันก็จะเย็นนะพื้นจะเย็น ข้าวต้มก็เรียกแม่อยู่นั่นน่ะ ไปดูหน้าบ้านกันนะคะ ไปดู พี่โป้อยู่ยังไงนะคะช่วงกลางคืนแม่เดินหน่อยลูกแม่เดินหน่อยหลังไปเลอะสีมา <laughs> นอนไม่สนใจแม่เลยนะคะไอ้อ้วน แต่ตัวเบากว่าใบชาน้ำหนัก6 โลโอ้โหน้ำหนักเยอะมาก เดี๋ยวแม่จะให้กินเนกกาดนะคะวันนี้แม่ทำงานบ้านทั้งวันเลยนะคะทำงานบ้านทั้งวันยังไม่มีเวลา ดูแลลูกนะคะทำคลิปช้าด้วยนะคะเพราะว่าทำงานบ้านทั้งวันเก็บกวาดจัดตรงนู้นตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะพอมีเวลาแล้วก็เดี๋ยวจะเอายาให้เขากินกันนะคะเพราะว่า ทาง ที่หมอเขาบอกว่าถ้าน้ำหนัก4 กิโลขึ้นไปให้กิน1เม็ดนะคะของหมาเด็กนะคะ ก็นี่เขา5 กิโล6 กิโลกันแล้ว <laughs> กิน1เม็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะคะ กลางคืนแม่จะเปิดไฟให้กับลูกๆแบบนี้นะคะจะได้สว่างนะคะพวกงูพวกอะไรจะได้ไม่มากันนะคะ จะได้สว่างจะไม่ให้ลูกๆอยู่กับความมืดนะคะให้สว่างนี่ไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ยสว่าง ตรงนี้ก็อาจจะมืดหน่อยนะคะ แม่จะเอาไฟ โซลาร์เซลล์ ที่เป็นสปอตไลท์มาไว้มุมนี้มุมหนึ่งนะคะไว้มุมนี้นะคะ ตรงนี้ไม่มีสปอตไลท์แล้วนะคะมาดูสปอตไลท์กันนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ให้พี่เคนติดสปอตไลท์ให้วันนี้นะคะนี่ตัวหนึ่งนะคะก็สว่างเหมือนกันนะคะเนี่ยสว่างตรงนี้นะคะ แม่ก็เลย จะติดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงชายคาตรงเนี้ยแล้วเขาจะได้สาดมาตรงนี้นะคะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าบ้านอีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงเสาตรงนู้นหน้าบ้านอีกตัวหนึ่งนะคะทีนี้บ้านเราจะสว่างแบบสว่างมากๆเลยคราวนี้ ให้สว่างรอบบ้านเลยนะคะ สว่างรอบบ้านเลย วันนี้คุณตามาคุณตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณตาก็เป็นหอบนะคะก็พอแต่พอมาได้นะคะแกบอกก็ดีขึ้นบ้างแล้วกินยาอะไรเงี้ยค่ะดีขึ้นบ้างแล้วคุณตาก็มานั่งเปตรงนี้เล่นบอกโอ้เย็นสบายจังเลยคุณตาบอกนะคะ มานั่งเปตรงนี้เล่นเย็นสบาย มาละพี่อ้วนมาละ พี่อ้วนมาละ พี่อ้วนถูกรถชนตอนนี้หายแล้วนะคะเดินขาไม่เจ็บแล้วนะคะแม่ให้กินยานะคะแต่พี่อ้วนจะดูผอมลงกินข้าวน้อย <laughs> เขาหายนานแล้วนะคะ ขาเขาหายนานแล้ว แม่เพิ่งมาให้ FC ได้เห็น แต่เขากินเขาดูผอม ผอมลงกว่าเจ้ากี้ <laughs> ไล่เห่าเก่งมาก เนี่ยค่ะ สปอตไลท์ตรงนี้สว่างมากเลยนะคะ สว่าง ปีโป้นอนตรงนู้นนะคะ เออ แม่รักลูกแม่รักอ้วน แม่รักอ้วนนะ มาขอความรักไง อ้อนขี้อ้อนเขาอะเออแม่รักหนูลูกแม่รักหนูนะ ไปดูสิ ปีโอ้ยเขาต้มเรียกแม่อยู่นั่นน่ะ เรียกอยู่นั่นน่ะ เนี่ยค่ะอีโป้นอนอยู่ตรงนี้ อีโป้ขี้ร้อนมานอนใกล้ๆก๊อกน้ำ โป้ขี้ร้อน เดี๋ยวจะติดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ จะได้สว่างนะคะ มีสปอตไลท์ติดบ้านสว่างๆก็มันจะไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ เนี่ยค่ะ สว่างเลยนะคะ บรรยากาศเงียบมาก ดูเขาต้มเรียกเรียก เรียกได้ยินไหมคะ จะเอาชนะให้ได้เลย ว่าไงลูก เด็กๆนั่งมองแม่ ประตูบานนี้แม่ล็อกกุญแจข้างนอกไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะไม่เปิดเข้าเปิดออกเลยเอาเป็นอะไรกันตกใจอะไรกัน จะไม่เปิดเข้าเปิดออกนะคะ เพราะว่ากลัวลูกๆหลุดนะคะ แม่ล็อกประตูข้างนอกไว้เลย เนี่ยเก็บกวาดบ้านบ้านก็เริ่มสะอาดสะอ้านแล้วนะคะ เริ่มได้เก็บกวาดแล้วนะคะ พี่เคนเขาทำโน่นทำนี่ให้ก็ถ้าไม่มีพี่เคนก็แย่เหมือนกันนะคะ พี่เคนเอาขยะเอาอะไรไปทิ้งให้แม่นะคะ ถ้าไม่มีพี่เคนก็แย่เหมือนกัน ทำโน่นทำนี่ให้แม่นะคะ ไปละข้าวต้มเรียก ดูบรรยากาศกลางคืนเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันไหนแม่เกียง ให้มีเวลาก่อนแม่จะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดให้ FC ได้เห็นกันนะคะไลฟ์สดประมาณช่วงประมาณนัก 4-5 โมง6เอ้ยประมาณ 5-6 โมงเย็นนี่แหละเนาะก็ไลฟ์สด ยาวๆกันไปเลยดีกว่าเนาะก็เดี๋ยวให้แม่มีเวลาก่อนนะคะช่วงนี้แม่เก็บบ้านทำอะไรอยู่ก็เลยงานยุ่งมากเลยนะคะ เก็บบ้านดูแลเด็กๆด้วยนะคะยุ่งมากเลย ก็เดี๋ยวค่อย ไลฟ์สดกันนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ